สวัสดีครับ เย็นๆนะครับ วันนี้นะครับเราหาไข่มดแดงครับ ว่าจะมีหรือครับ หลังที่พักนะครับ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ
นี่นะครับ หาของสูงครับ จะมีหรือเปล่าครับ เมื่อก่อนเยอะมากนะครับ เลยวันนี้เดินมาดูนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับ เจอแล้วครับ นี่รังครับ เจอแล้วหนึ่งนะครับ ดูซิมีไข่ไหมครับ ลองดูก่อนนะครับ ลองดูก่อน โอ้ยังไม่มีครับเพิ่งรังใหม่ๆครับ ยังไม่มีนะครับ เพิ่งก่อใหม่ครับ เยอะเลยครับ เดี๋ยวสักประมาณเดือนหนึ่งน่าจะเยอะอยู่นะครับ นี่เริ่มมาแล้วครับ ไข่มดแดงนะครับ ของสูงนะครับ อาหารอีสานบ้านเรานะครับนี่นะครับข้างบนเจอแล้วนะครับ นี่นะครับข้างบน นี่หนึ่งรังนะครับหนึ่งรังเจอแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาสอยนะครับ มีม่วงนะครับนาโนไม้นะครับ มีครับมีหนึ่งรังครับเจอแล้วนะครับ รังออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะครับ น่าจะได้อยู่นะครับเจอครับเจอแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาแหย่เอานะครับ ครับเจออยู่สองรังนะครับเมื่อกี้นะครับ อยู่ฝั่งนี้มีเปล่าครับ ไม่มีครับร้อนมากอากาศร้อนนะครับ ก็ไม่มีนะครับ มีแค่สองรังครับ เดี๋ยวก็มาแย่เอานะครับไข่มดแดงเนี่ยหายากครับ ตัวนี้นะครับในเมืองนะครับ ถ้าในแถวบ้านเราชนบทก็จะพอมีบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ก็หายากครับไข่มดแดงนะครับ นี่นะครับ อากาศร้อนนะครับ ในตัวเมืองเนี่ยครับ ไข่มดแดงก็หลังที่พักนี่ครับมีนะครับ เดี๋ยวก็มาแย่เอานะครับ ครับตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการรับทำคลิปให้ผู้ชมรับชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ